อายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขคนระดับเทพชีวิตเขาวัดกันที่ตัวเลข
สวัสดีครับ ผม TVKRIT นะครับ หรือรู้จักกันในนามพอดบาย TVKRIT นะครับโปรดิวเซอร์ศิลปินและนักแต่งเพลงนะครับ ผมกำลังจะบอกว่าผมกำลังจะปล่อยเพลงใหม่นะครับ เร็วๆนี้ชื่อเพลงว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับ เป็นเพลงที่นะพูดถึงอายุที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องมีอะไรที่มากขึ้นนะครับ อย่างเช่น สติปัญญา อย่างเช่นเงิน อย่างเช่นความพร้อมต่างๆในชีวิตนะครับ และบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะครับ ที่เราต้องเลือกตัดทิ้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ negative กับชีวิตเรานะครับ เรื่องที่มีพลังงานลบๆนะฮะ
นี่ครับ เรามาดูครับรุ่นน้องผม director ในตำนานครับ
ใน
T plus ครับ นี่กล้องของเขา director เพลงให้โฟอะไรนะครับ โฟอะไรนะครับ
4EVE พี่
นึกว่าโฟมดเลิกหัวใจกับ love love ละ love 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 ไอ้เหี้ยโฟแบง ปีโฟแบงนะครับ แน่นอนนะ
ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพลงอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับ เร็วๆนี้ทุกแพลตฟอร์มเลย